English with Nee สวัสดีค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่เราจะได้พบกัน วันนี้จะขอพูดเรื่องการสัมภาษณ์งานค่ะ การเตรียมตัวเบื้องต้นเมื่อไปสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราจะขอเริ่มจากการสมัครในตำแหน่งทั่วๆไป ซึ่งเรียกว่า entry level ส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆนักศึกษาจบใหม่ หรือผู้ที่ทำงานพื้นฐานค่ะ หมวดคำถามที่มักจะพบเจอหรือ common questions self introduction การแนะนำตนเอง the reason to apply for this job เหตุผลที่มาสมัครงาน What you know about this job or company สิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับงานหรือบริษัท The reason to hire you เหตุผลที่ควรจ้างคุณ Strength and weakness ข้อดีข้อด้อยของคุณ ซึ่งทั้งหมดนี้คำตอบจะแตกต่างกันไป ตามแต่ลักษณะและประสบการณ์ของแต่ละบุคคลเลยค่ะ จุดที่สำคัญคือการแนะนำตัว โดยทั่วไปจะให้เวลาจำกัด เช่น สอง หรือ ห้า นาทีเท่านั้น และในส่วนนี้ไม่ใช่ข้อมูลใน ซี วี หรือ เรซูเม่ที่ส่งมานะคะ เพราะอยู่ในประวัติการทำงานที่ส่งบริษัทมาแล้วค่ะ ตัวอย่างการแนะนำตัวอย่างง่ายๆนะคะ Good morning, my name is Alice. I graduated from A B C University in the Faculty of Liberal Arts, and my major is Japanese language. I've never been working in any company, but I had a lot of experience during my study and internship, especially translation. On my free time, I love to read manga comics and sometimes travel to make video clip on my YouTube channel. It's my good time to talk to new friends. หลักการจำอย่างง่ายๆนะคะ คุยเรื่องตัวเองในส่วนที่เป็นประวัตินิดหน่อย แล้วเพิ่มเติมสิ่งที่ชอบหรือสนใจเพื่อให้เขารู้จักเราค่ะ อีกอย่างทำตัวสบายๆ ยิ้มพอประมาณ และไม่หัวเราะบ่อยเกินไปค่ะ เพราะเรากำลังคุยกันแบบเป็นทางการในสายงานนะคะ ในส่วนถัดมาซึ่งเป็นคำถามที่ต้องเตรียมตัวมากสักหน่อยนะคะ นั่นคือทำไมจึงลาออกจากที่ทำงานเดิม The reason to resign from the former workplace โดยทั่วไปแนวคำตอบจะเป็นเพื่อความก้าวหน้าหรือท้าทายสำหรับอนาคต อยากมีประสบการณ์เพิ่มในบริษัทที่ระบบใหญ่กว่าค่ะ I would like to see more future progress for my life. It is a new challenge, but I'm ready for it because I believe it will be great. ที่สำคัญอย่าตำหนิหรือพูดไม่ดีนะคะ เพราะเขาจะมองว่าคุณมีทัศนคติแง่ลบต่อองค์กรก็เป็นไปได้ค่ะ นอกจากนี้ คุณอาจพูดถึงเงื่อนไขที่ทำให้ยากต่อการใช้ชีวิตก็ได้นะคะ เช่น ย้ายบ้าน หรือการจัดสรรเวลาที่ไม่ลงตัวเป็นต้น I moved to the new location and this is far from my work. Usually, I take two or three hours on the road when I go to the office. If I need to rent a place, it will cost me some money. ในเรื่องที่เกี่ยวกับคุณสมบัติของตนเองนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะถามถึงจุดดีจุดด้อยของเราค่ะ Strength and weakness รวมไปถึงบางครั้งก็จะถามว่า คุณคิดว่าทำไมเขาควรจะต้องจ้างเรา โดยทั่วไปข้อดีจะเป็นเรื่องความเหมาะสม หรือคุณสมบัติที่ดีของเรา ที่จะช่วยให้งานขององค์กรก้าวไปข้างหน้า เช่น เป็นคนตั้งใจในการทำอะไร และสมาธิจดจ่อดีเป็นต้นนะคะ In my opinion, I'm good at focusing when I work. I can understand the point and the whole big picture of work. So I believe this could help me to work well for the company. ข้อเสียอาจเป็นจุดด้อยที่ต้องปรับตัวแต่พัฒนาได้ เช่น ถ้าทำงานจะเต็มที่กับสิ่งที่ทำ จนบางครั้งน่าจะเฉย อาจทำให้คนเข้าใจผิดได้ ซึ่งจริงๆกำลังคิดเรื่องงานเป็นต้น The weakness I could see in myself is non-facial expression if I'm working on something. It doesn't mean I don't care, but I just think about many things in the same time in my head. ส่วนวัฒนธรรมองค์กรและขนาดก็สำคัญนะคะ เช่น ถ้าสมัครงานในบริษัทต่างชาติ เราก็ควรรู้ลักษณะการทำงาน หรือรูปแบบ ความตรงไปตรงมา หรือเลี่ยงเพื่อรักษาน้ำใจ อันนี้ก็ต้องทำการบ้านเพื่อเตรียมตัวก่อนสัมภาษณ์ด้วยค่ะ นอกจากนี้คำถามที่อาจเป็นไปได้เพื่อรู้จักเรามากขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นคำถามที่พิจารณาว่าเราวางแผนชีวิตสอดคล้องกับการทำงานอย่างไร และมีความเป็นไปได้ว่าจะทำงานกับบริษัทนานไหม หรือเพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น เพราะทางบริษัทก็ไม่อยากถ่ายทอด หรือสอนงานใหม่หลายครั้งค่ะ ตัวอย่างคำถามนะคะ How do you see yourself in the future? คำตอบอาจเป็นดังนี้ค่ะ I plan to buy a house or condominium around Bangkok. To settle my career within four years, I will dedicate my hard work to get higher position step by step if I am qualified. So it will be easier to get the bank loan. การตอบแบบนี้จะทำให้เห็นว่าเรามีความมุ่งมั่นและพันธะในการสร้างอนาคตกับบริษัทค่ะ นอกจากนี้อาจเป็นคำถามเพื่อพิจารณาว่าเรามีลักษณะนิสัยหรือมุมมองอย่างไร เช่น Do you think you are smart?
เราอาจตอบว่า I have knowledge and skill from life experience and I believe I can work well with team for company. Yes, I am smart, but no one is perfect. Anytime if there is anything, I can learn quickly and be flexible to improve myself for the better version of me. คำถามหมวดนี้ขอแนะนำว่าต้องอาศัยการฝึกฝนและหาข้อมูลให้กว้างที่สุด เพื่อโอกาสในการได้งานนะคะ และในส่วนสุดท้ายของการสัมภาษณ์ จุดนี้อาจเป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ เพื่อดูไหวพริบและการตัดสินใจนะคะ หรืออาจเป็นคำถามเชิงจิตวิทยาค่ะ เช่น What will you do if you disagree with someone at work? คำตอบ I would see the reason and information before asking or discuss directly to that person. It doesn't mean I would cause any problem. The reason I prefer to communicate is I would like to be part of the team and avoid misunderstanding. คำตอบจะทำให้เห็นถึงความกล้าตัดสินใจและป้องกันการเข้าใจผิดในการทำงาน อย่างไรก็ตามแนะนำว่าให้ดูวัฒนธรรมองค์กรด้วยนะคะ เพราะบางที่อาจต้องการคนที่นุ่มนวลและมีวาทศิลป์ในการเผชิญหน้าก็เป็นได้ค่ะ สำหรับคำถามสุดท้ายเมื่อจบการสัมภาษณ์ ส่วนใหญ่จะถามว่าเรามีคำถามอะไรที่อยากถามบ้างไหม แนะนำให้ถามนะคะ เป็นต้นว่า คุณลักษณะใดที่ทางบริษัทต้องการ What kind of qualified person is the company looking for? หรือข้อดีข้อด้อยของการทำงานในบริษัทนี้ What do you think about the good point and disadvantage of working here? ก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความกระตือรือร้นว่าคุณสนใจอยากทราบเกี่ยวกับงานที่สมัครไว้ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นการเตรียมตัวเบื้องต้นได้บ้างนะคะ ที่สำคัญ การฝึกฝนตนเองให้พร้อมจะเป็นโอกาสในการได้งานที่คุณต้องการก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจการเรียนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะคะ ไปติดตามกันได้ที่ Facebook ชื่อ English with Nee แล้วพบกันใหม่ค่ะ Goodbye.